โอเคก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กันในเกม Call of Duty Advanced Warfare เย้วันนี้มาไล่เก็บ Project Call of Duty นะครับอันนี้ก็คือผมเลยมามา,มาหมดละไป New Game Yes อะไรดีวะอ่ะ r e g u l a แล้วกันผมเล่นไม่ค่อยเก่งมันจะแหลกๆหน่อยนะตอนนี้เพราะมันต้องใช้อ,อ่โหลดแบบด้วยโอ้โหมาถึงเปิดก่อนเลยเปิดประเลน่นกูก่อนเลย Most of us choose to live our whole lives that way. We blindly follow anyone who will lead us, giving ourselves over to anything that provides us with a sense of purpose. For me, it was the Marines. I had enlisted six months ago with my best friend, Will. Now we were a half world away. I always count on him to keep me alive. <laughs> it's your mission. Can't be all that bad. It's just finally starting to sink in. That's what we signed up for. Uh, well, the old man was a leatherneck, so I didn't really have much of a choice. Yeah? I joined up because of the old man, too more just to get away from him. I can't get much further away than this. All right! All right! Listen up! We have our orders. Inserting an LZ Epsilon. Down and dirty just like we taught you. Everybody know what's going on? Everybody know where they're going! Oorah! Everybody ready? Oorah! Let's do this! Mitchell! Hines! out! Let's get it done. Korea was invading Seoul. We had to push him back. This wasn't just a mission; it was an initiation. All oh, units, oh, this is all units. <laughs> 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 เรากำลังจะเข้าจุดดับหนึ่งไม้แบเจ็ดหนึ่งเตรียมพร้อมเอาละทุกคนเตรียมนะรับทราบดับที่พิกัด315ขนึ่งาคอยย้ำสามหนาเช็คและย้ำเหมือนเวลาเก่าๆเลยนะไปกันเถอะก็เหมือนจอนฝึกกับมิเชล5 4 3 2โอ้ เว้ยนี่ยสามสิบวิเรากำลังจะเข้าจุดมีซ้ายต่อยซ้ำใจจะต้องลงมาข้างล่างเรากำลังจะโดด ทุกคนจากการบูสเตอร์รครับจำไห้นะปล่อยสั้นๆเพื่อควบคุมทิศทางโอเคทุกคนได้คนิคนไหม,มอันนี้ส่วนใหญ่อินเทลไม่ค่อยจะมีนะเพราะเก็บไปหมดแลวโอ,โอ้โหนี่เขาลงกันสวยๆทั้งนั้นเราไปลงอะไรวะ อะไรเนี่ยมาเบียดกูทำไมเนี่ยมึงเป็นใครเนี่ยแม่เชอรสควอชสองสองเจ็ดเออผมมาช่วยเหลือทีมระเบิดครับเขาไปแล้วอ่ะขอทราบพิกัดด้วยครับสองไม้สองคลิกพิกัดเจเจท่าโอเคไปแบทเจ้า์ศูนย์หนึ่งอะไรกันเนี่ยรับทราบทุกคนเปิดตาไปนะ ถ <c oughs> ่างตาไม่ใช่ฟันถ่างตา Give me the bang way, give me the bang way. Không I'm going to to get a bang. I'm going to get a bang. I'm going to get

EMP พีห้าสิบตัวเพียงงบประมาณมาจากไหนเยอะแยะว่าไงครับจ่าต่หรือเปล่าแก๊สหมดแล้วจ้า ลายลรวบมาให้หมดเฮ้ยน่า,น,า,น,าน่าสามสองสามตัวเก็บเรีย,ย,ยบยังยังจะตื่นไหมแล้วโอ้เข้ากวกบาลเอออ๋อ ไม่เคยเล่นจบจาีาังเราไอนี่ก็บาปินเกินไปแม่ถ้ากูไปสง,งครามเหมือนกูพฆคาตัวตายต สันมากก่อนเหรอโอเคตรงนี K ้มันเลยเป็นโจ๊กเลยวะฮับบอกลันเชอร์นั่นแหละเป้าหมายของเราเด้ต้องตามหาหน่วยเดโมอ่กอลีเนี่ยอะไรวะอ่านไม่ทัน ทีมวอทหนึ่งแบเจอร์ศูนย์หนึ่งอยู่ทีมอีแล้วบเจอร์ศูนย์หนึ่งับทราบเราเจมพ์พอกเรากำลังทำการเดินเท้ารับทราบเรากำลังยึดจุดเรากำลังยึดจุดตรงนี้ไว้เ Nein, don't nein, don't nein, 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 เคลียร์แล้วเหรออะไรวะโอเคภาพสวยสเฮ้ยดวงวงน,นีคืออะไรเมาส์แหลก้ามาเมาส์มันดูแหลกๆวะเรไม่ดีในเกมเนี้ยบ ไม่มีบางจุดนะครับที่สามารถยิงทะลุได้เลยไม่ต้องเคลื่อนเข้าไปใกล้ๆอย่างเนี้ย,ยพ,วพวกอะไรแบบบางๆพวกไม้หรือว่าพวกพลาสติกแผ่นเดียวเงี้ยสามารถยิงทะลุได้น่าทุกคนก็น่าจะเคยเล่นกันมาหมดแล้วนะพูดมางงดูอย่องเงี้ยกู แล้วก็จะเกมนี้จะมีค่าอัปเดตนะครับผมว่าเพราะว่ามันจะมีแบบพวกความอึดที่จุระเบิดแล้วก็ความเร็วการรีโหลดรีคอยก็จะมีอนะไรวละจุยิงจุดยิงบูบูขอทราบไปดีเอลาร์พีเอ็มซีไปช่วยเหลือมีใครเป็นเที่อะไรบ้างวะ บรรยากาศเป็นไงบ้างข้างนอกไม่ค่อยเคลียร์เลยรับทราบโชคดีไปเร็วตามมาจะไปให้เขาตามกันทำไมอ่ะอนัทวิวนั่นพ่อบริษัทพ่อมหมโชุดดีนะค่าใชจ่ายดีด้วยทำไมไม่ไปอ่ะอยากกับใช้ประเทศวะไม่ใช่ตะแกเดี๋ยวมึงคุยความหม่ข้างหน้าร้อยตอบอ่ะ กำลังสงสัยอยู่ว่าเกมนี้มันบักี่ยจุดจุดเลดดอทมันไปสะท้อนตรงกระจกนู้นด้วยไม่ไหวกว่าเอาไปจ้า ให้ดีกว่าคนขึ้นไปตาม <c oughs> เอาวิวนีว่วะ <c oughs> เ้าสามารถยิงได้เลยนี่คือดาเมจมันจะน้อย ร้อนมากระเบิดไปแดกหมุด,มมด,มดมหายลงรถไปเลยเอ้ารถปืนกู

Langa lẹ đi bớt bay, không My god, giải mẹ เาตามหาเดมโมทีมไม่ใช่อของนี้โคตรเลยไหนอะจ้าพอใจอยู่ข้างหลังเป็นลีดเดอร์ทำไมให้วิวนำวะให้กูนำด้วยเนี่ยวิ่งไวไม่เดินเตะได้เด่ะหาเดมโมหาเดมโมงรู้ว่าเดินเตะได้นั่นทับบัคเลนเชอร์เดมโมทีมน่นอยู่ใ,ใกล้นั่นไง ไปเลยนั่นเคอ๋อเคโอเคเห็นแพ็คระเบิดอ่ะเราทำได้อยู่ใช่ไหมท่านครับแต่เราไม่ใช่ทีมระเบิดนะไม่เราไม่ใช่แต่เราจะรอเดโมทีมเออ่ทีมระเบิดอื่นไม่ใช่นะผมจะเอาชาร์เจอร์ครับแน่ใจนะวิวใช่ผมทำได้โอเคมิเชลไปกับไอรอนเราจะบอกโคเวอร์เองไปซะ นอต้าต้องสไลด์สไลด์มาตายดนเมื่อเออนี่เฟกเกมแย่มากครับ charges! Grab him. Contact, six well, that launcher is heavily off. We're gonna have to find an access panel and plant the charges inside. Copy that, sir. Mitchell, on me. Mitchell, Tamara. Okay. Let's make sure these men didn't die for nothing. ตรงนี้ตรงนี้ต้องเคลียร์ให้โดนปินขึ้น มพหมดลจ้าม,ม,มันเกิน Mitchell, over here! Match? Mitchell, I need to charge. Uh.